สวัสดีครับ ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการเพิ่มความเร็วให้กับ Windows สิบ นะครับของเรานะครับผมโดยการปิดฟังก์ชันนะครับ แอนิเมชันต่างๆนะครับใน Windows นะครับสำหรับนะครับคอมพิวเตอร์สเปคไม่สูงมากนะครับ แล้วมาใช้ Windows สิบ นะครับผมหรือ Windows สิบ ที่มีความอืดหน่วงช้านะครับ ก็ลองเอา สอง วิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับวิธีแรกทำยังไงนะครับ วิธีแรกนะครับ ให้เราเอาเคอร์เซอร์เมาส์นะครับ ไปที่ This พี ซี ครับ คลิกขวาครับ Property ครับ อ่า แล้วก็มาตรงนี้ครับ Advanced Settings นะครับผม System Setting นะครับ ตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็มาที่ Setting ครับผม ตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับ Setting อันนี้นะครับจะเราจะมาเจอ performance option นะครับผม ให้เรามา custom ครับ หรือมาตรงที่ตรงนี้ก็ได้ครับ Adjust for best performance นะครับ ตรงนี้คือเราจะต้องมาเลือกเองนะครับ ว่าเราต้องการเอาฟังก์ชันไหนมาโชว์นะครับ อ่าในที่นี้นะครับผมเอาเป็น thumbnail นะครับ โชว์ thumbnail แล้วก็ save taskbar ประมาณนี้ครับ แล้วก็นะครับตามใจเลยครับแล้วว่าเราจะเลือกอะไรนะครับอ่ะผมเอาประมาณนี้ครับสี่อันนะครับ แล้วกด apply เลยครับอ่ากดโอเคครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการปิดนะครับฟังก์ชันใน Facebook ของเรานะครับ ที่เขาใช้ในการทำงานในระบบนะครับ ตรงนี้ครับจะช่วยในการการใช้งานทรัพยากรในเครื่องของเรานะครับ ให้น้อยลงนะครับอันนี้นะครับสำหรับเครื่องสเปคไม่สูงมากนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นช่วยในการใช้งานของ Windows นะครับ ลดทรัพยากรอย่างมากนะครับสำหรับแรมไม่สูง ซี พี ยู ไม่สูงนะครับ โอเค ต่อมานะครับ อันที่สองนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ Start นะครับผม แล้วก็ไปที่ Setting ครับ แล้วก็มาที่ Ease of Access นะครับ ตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาครับ นะครับ ปกติจะ on อยู่ถูกไหมครับ จะโชว์ Animation in Windows ตรงนี้ครับ ให้ปิดนะครับ สลับสวิตช์มา off ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นการปิดนะครับ ตัว Animation ในการใช้งานของ Windows นะครับ ก็จะช่วยลดทรัพยากรในการใช้งานไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมาเพิ่มความเร็วให้กับ Windows ของเราอีกระดับหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกอีกวิธีนะครับ วิธีนี้ก็เป็นการลบไฟล์ขยะนะครับ เพื่อช่วยในการนะครับ พื้นที่แล้วก็ความเร็วของ Windows นะครับ เข้ามาตรงนี้ครับผม แล้วพิมพ์ไปเลยครับ percent temp นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่ากด Enter เลยครับ แล้วก็กด Ctrl A ครับ Delete ครับ อ่า ถ้าขึ้น pop up แบบนี้นะครับ ให้ติ๊กถูกตรงนี้แล้ว Continue ครับ ตรงนี้จะเป็นการทำความสะอาดไฟล์ขยะนะครับ ที่มีอยู่ในเครื่องเรานะครับ อาทิตย์หนึ่งทำครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ตรงนี้ครับ โอเค ตรงนี้น่าจะไม่ได้นะครับ สามไฟล์นี้เขาไม่ให้ลบก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไปเลยนะครับ แล้วอีกอีกอีกวิธีนะครับผม อีกวิธีก็คือให้เรามาตรงนี้ครับ ดี พี ซี ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ คลิกขวาตรงนี้ครับ มาที่ Property ครับ มา Clear Disk Clean Up ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย อ่า นะครับ ตรงนี้จะทำความสะอาดตัวไดซีนะครับ อ่า ติ๊กให้หมดเลยครับ ผมแนะนำให้ติ๊กให้หมดเลยนะครับ แล้วก็กดโอเค delete นะครับ รอสักครู่นะครับผม โอเคครับผม หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดโอเคตรงนี้ได้เลยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็น สี่ วิธีนะครับในการช่วยนะครับ การเพิ่มความเร็วนะครับ speed ให้กับ Windows ของเรานะครับผม ให้เพิ่มมาอีกระดับหนึ่งนะครับผม ก็อาจจะช่วยได้ อ่า ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ช่วยทำให้เครื่องของเราไม่หน่วง แล้วก็ไม่อืดนะครับ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม ลองเอาสี่วิธีที่ข้างต้นที่ผมสอนไปตรงนี้นะครับ ลองไปทำตามนะครับ รับรองเห็นผลแน่นอน เพราะว่าผมทำไว้แล้วนะครับ แล้วผมลองใช้ดูมันก็โอเคนะครับ สี่ขั้นตอนนี้นะครับผม โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม นะครับ ทาง เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ก็จะมาสอนนะครับ เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ แล้วก็มือถือนะครับ ระบบปฏิบัติการ Android iOS นะครับผม เทคนิคการใช้งานต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็จะมาสอนในช่อง Channel นี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม โอเค ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ